สวัสดีค่ะ น่าตกใจไม่น้อยนะคะ เมื่อกำลังมีการถกเถียงในหมู่แฟนคลับ เกี่ยวกับการโหวตรางวัล เอ็ม ที วี Video Music Award ของสาวๆ BLACKPINK ที่งานนี้เนี่ยเหล่า BLINK ต่างทุ่มเทแรงกายแรงใจโหวตให้ศิลปินที่พวกเขาชื่นชอบ ได้รับรางวัลระดับโลกไปครอบครอง แต่แต่แต่มีเรื่องราวบางอย่างที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น โดยมีแฟนคลับบางคน แอดต้องขอย้ำนะคะเพื่อนๆว่าแฟนคลับบางคนเท่านั้น ได้ส่ง ดี เอ็ม ไปหาคุณบาบิน ซี อี โอ ของบุลการีที่ LISA BLACKPINK เป็น จี บี เอ ให้กับแบรนด์เครื่องประดับสุด luxury นี้ แฟนคลับที่ไม่น่ารักได้ส่ง ดี เอ็ม เพื่อขอให้คุณบาบินโหวตให้กับ BLACKPINK ด้วย คุณบาบินเองก็ได้ตอบกลับแฟนคลับคนนั้นพร้อมบอกว่าเรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้แฟนคลับที่ไม่น่ารักยังเอามาโพสต์แสดงความภาคภูมิใจ ว่าคุณบาบิน ซี อี โอ ของบุลการีได้ตอบกลับและโหวตให้กับ BLACKPINK แน่นอนนะคะเพื่อนๆ เมื่อภาพเหตุการณ์เหล่านี้ถูกเผยแพร่ในสื่อโซเชียลมีเดียก็มีความคิดเห็นต่างๆมากมายแฟนคลับของ LISA ได้แสดงความคิดเห็นว่าการกระทำแบบนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ทำไม BLINK บางคนจะต้องยุ่งวุ่นวายกับคนรอบตัวของ LISA คุณบาบินซึ่งเป็น ซี อี โอ ของบุลการี ทำไมเขาจะต้องเจอแฟนคลับแย่ๆบางคนที่ ดี เอ็ม ไปวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย อีกทั้งการโหวตครั้งนี้เป็นการโหวตแบบกลุ่ม ไม่ใช่เป็นการโหวต LISA เพียงคนเดียว ในแง่ของ ซี อี โอ ของแบรนด์ที่ LISA เป็น จี บี เอ มันยุติธรรมไหมที่คุณบาบินจะต้องถูกคุกคามจากแฟนคลับที่ไร้มารยาท ถึงแม้ว่าโดยปกติอย่างที่เราทราบกันดี ว่าคุณบาบินเป็นคนที่ใจดีมากๆ เขารักและเอ็นดู LISA เสมอ นอกจากนี้คุณบาบินยังเอ็นดูแฟนคลับของ LISA อีกด้วย แต่มีหลายเหตุการณ์ที่ไม่สมควรเกิดขึ้นกับคุณบาบิน ไม่ว่าจะเป็นการที่มีแฟนๆที่ไม่น่ารัก ดี เอ็ม ไปถามว่าอวยพรวันเกิดให้ LISA หรือยัง และให้อะไรเป็นของขวัญวันเกิดกับ LISA หรือแม้แต่กระทั่งข่าวลือการออกเดทของ LISA กับคุณเฟเดริก ที่แฟนๆไม่น่ารักบางคนพยายามกดดันคุณบาบิน เรื่องเที่ยวทะเล จนเขาต้องออกมาชี้แจงว่าเขาไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวเท่านั้น ไม่ได้ร่วมทริปกับ LISA แต่อย่างใด นอกจากนี้แฟนๆที่ไม่น่ารักบางคน ก็ยังพยายามกดดันคุณบาบิน ว่าถ้ามีงานบุลการีอีกไม่ต้องเชิญคุณเฟเดริกอาโนมาในงาน ล่าสุดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้แฟนคลับของ LISA ตั้งคำถามว่าเป็นสิ่งที่สมควรหรือไม่ เนื่องจาก BLACKPINK มีสมาชิกทั้งหมด สี่ คน แต่ละคนเป็น จี บี เอ ของแบรนด์ดังระดับโลก แล้วทำไมทำไมอีก สาม สาวถึงไม่มีแฟนๆส่ง ดี เอ็ม ไปหา ซี อี โอ ของแบรนด์ที่จีซู เจนนี่ โรเซ่ เป็น จี บี เอ บ้าง ทั้งๆที่แฟนๆ ก็ทราบกันดีว่าใครเป็น ซี อี โอ ของแบรนด์เหล่านี้ แล้วทำไมทำไมไม่ ดี เอ็ม ไปบอกพวกเขาให้โหวต Blackpink เหมือนที่ทำกับ ซี อี โอ ที่ LISA เป็น จี บี เอ เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้แฟนคลับของ LISA ย่อมรู้สึกว่าการกระทำแบบนี้ไม่เหมาะสม เป็นการไม่เคารพต่อสิทธิส่วนตัวของศิลปินและคนรอบข้างของศิลปิน ถึงแม้จะมีคำพูดที่บอกว่าถ้าโหวตชนะขึ้นมา LISA ก็ได้รับรางวัลด้วย เพราะเธอคือหนึ่งในสมาชิกของ Blackpink แต่แฟนๆ ของ LISA กลับรู้สึกว่า BLINK ไม่ควรก้าวล้ำเส้นกับคนรอบตัวของ LISA ยิ่งเข้าไปยุ่งวุ่นวายมากเท่าไหร่ ยิ่งทำให้ LISA เสียหายมากเท่านั้น และถ้า BLINK บางคนยังไม่เลิกวุ่นวายกับคนรอบตัวที่ LISA ร่วมงานด้วย แฟนๆ ของ LISA บางคนถอดใจขอไม่โหวตให้กับรางวัลวงอีก ซึ่งเรื่องนี้นะคะเพื่อนๆ แอดเคยขอร้องไปหลายครั้งหลายหนแล้ว เรื่องการไปโพสต์หรือว่า ดี เอ็ม หาคุณบาบินรวมไปถึงคนรอบตัวของ LISA ว่าอย่าไปทำนะคะ คือมันดูไม่ดีอะมันเหมือนเราจุนจ้านมากเกินไป อย่างคุณบาบินเองเนี่ยเขาน่ารักก็ถือว่าเขาเป็นคนที่เข้าใจแฟนคลับของ LISA มากๆคนหนึ่ง เขาก็ใจดีเสมอ แต่เราก็ไม่รู้นะคะว่าส่วนลึกแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไง เพราะเขาก็คือระดับ ซี อี โอ อ่ะทุกคน ไม่ใช่ระดับทีมงานด้วยนะ แอดว่าทางที่ดีเนี่ยเราไม่ควรเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับคนที่ร่วมงานกับ LISA นะคะ ควรเลือกที่จะ support LISA โดยที่ไม่ไปยุ่งวุ่นวายกับคนรอบตัวของศิลปิน แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง ก็มาคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ